ก็เดินขึ้นได้เดินแล้วก็เดินมาใส่บาตรที่ตรงทางขึ้นคลินิกที่คลินิกอะทุกเช้าได้นะคะแล้วก็ เขาเป็นหวัดกันผู้สูงอายุเป็นหวัดกันหน้าหนาวๆอย่างเงี้ยแกก็ไม่เป็นนะคะก็สามารถที่จะอยู่ได้หมอคิดว่าในเรื่องของตังจือมีส่วนช่วยให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะดีขึ้นนะคะ ส่วนรายที่2นะคะที่เรารักนะคะก็คือพี่ชายของหมออายุ67ปี กินยาความดันมา19ปีนะคะหมอส่งมาจากโรงพยาบาลหนองไผ่เพราะพี่ชายไปอยู่ที่หนองไผ่นะคะแล้วก็มาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะหมอบุญชัยของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เนี่ยอ้างชื่อท่านได้เลยเพราะว่าท่านน่ะดุมากใครๆก็รู้นะ <laughs> วิดีโอไปถึงท่านแน่นอน <laughs> ท่านดุจริงๆอ่ะไม่ว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่เราขอคำอธิบายแกก็จะดุจะอะไรมาก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านก็ดีนะคะดุแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยแล้วก็ให้การดูแลเราไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่าหรอกแต่ดุแต่คราวนี้ชาวบ้านเราไม่เข้าใจอย่างพี่ชายหมอเนี่ยนะไม่เข้าใจต้องผ่านะไตวายแล้วเนี่ยจะเอาไว้ทำไมนะบอกแกเลย คุณพี่เราก็กลัวนะกลัวเรื่อง67แล้วกินยามา19ปี9เม็ดอยู่ในมืออย่างเงี้ยค่ะกินทุกวันนะคะก็ไตไปเสื่อมไปข้างนึงก็จะตัดออกข้างนึงเพื่อพยุงอีกข้างนึงไว้ไงนะคะคราวนี้ก็เลยปรึกษาเพราะ ลูกเมียทั้งหมดแล้วดูแล้วนะคะก็เลยตกลงกันเอาตังจือไปกินเพราะเราการันตีอยู่ที่12ขวดนะคะพอกินไปกินไปหมอนัดก็ไปตามนัดกินยาหลวงไปเรื่อยๆนะคะจากค่าของไต2กว่านะคะ 2.2 กว่าเนี่ยนะคะลงมาเหลือ 1.6 นะคะคุณหมอบอกว่าโอ้ไตดีขึ้นถ้าตัดสินใจผ่าตัดตอนนั้นนะเสียใจแย่เลยเนาะลุงเนาะอย่างเงี้ยค่ะก็พูดอย่างนี้อีกอะค่ะก็โอ้เป็นอะไรที่ประหลาดมากสำหรับนั้นแล้วก็เป็นมหัศจรรย์กับชีวิตของพี่ชายนั่งประชุมนานๆก็ไม่ออกร้อนหลังนะคะเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไปตรวจตามนัดอีกนะคะ เหลือค่าของไตอยู่ 1.3 นะคะแล้วลดยาลงเรื่อยๆตอนนี้เหลืออยู่ เม็ดครึ่งค่ะจาก9เม็ดนะคะ เหลืออยู่เม็ดครึ่งนะคะตอนนี้